สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเดิมแล้วนะครับ ครับ ผมพอพันธ์วิราทองนะครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวดีจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ มาบอกเพื่อนๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาโอกาสในช่องทางของธุรกิจนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรดีนะครับ กับยุคโควิดอาระบาดอย่างนี้นะครับ รวมถึงธุรกิจตอนนี้ลงทุนอะไรก็เสี่ยงไปหมดเลยครับ วันนี้ครับผมจะมานะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับนะครับ มารับสิทธิ์การเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์ระดับโลกเลยนะครับครับ เป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมารับชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับแอปพลิเคชัน Fingo นะครับมีโปรโมชั่นร้อนแรงมากๆ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในเดือนธันวาคมนี้นะครับครับ มีสินค้ามีตัวทางเลือกที่จะให้เรานะครับ สุดคุ้มนะครับในการเลือกตัดสินใจที่จะนะครับเป็นเจ้าของห้างนะครับ มีเซตให้เราเลือกนะครับ มูลค่า แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีทั้งหมด สิบสี่ เซตนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันครับ ตรงนี้หลังจากที่เราตัดสินใจนะครับ เราตัดสินใจเป็นนะครับ เจ้าของห้างร้านสรรพสินค้า เราก็ไม่ต้องลงทุนเพิ่มใดๆทั้งสิ้นแล้วครับ แล้วก็อัปเกรดเรียบร้อยครับ เป็น พี เอส หรือเป็น วี ไอ พี เรียบร้อย สามารถรับค่า cashback ในการส่งต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ตรงนี้ครับ ครับสำหรับใครที่ยังไม่โหลดแอปมาครับ ตรงนี้ครับแอป Fingo โหลดได้เลยนะครับ โหลดฟรีครับ แล้วขอนะครับโค้ดเชิญจากผู้ที่แชร์คลิปนี้มานะครับ ครับ ดูเซตแรกเลยครับ มูลค่า แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นอะไรครับ นาฬิกากับชุดเครื่องมือช่างครับ คุ้มสุดๆครับ ทุกชุดส่งฟรีนะครับ พร้อมกับรับลิงก์เป็นเจ้าของห้างทันทีครับ สามารถทำธุรกิจได้เลยนะครับ ทุกชุดเลยนะครับ ชุดต่อไปครับ นะครับ เป็นชุดอาบน้ำครีมอาบน้ำแล้วก็ชุดยาสระผมนะครับ รวมถึงเครื่องไล่ยุงแบบเครื่องฆ่ายุงแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เหมาะสำหรับทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะสตรีมีครรภ์ก็โอเคนะครับ เด็กทารกก็โอเคนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดต่อไปครับเป็นเครื่องชงกาแฟสไตล์อเมริกันเลยนะครับ แล้วก็มีนาฬิกาด้วยนะครับ มูลค่า แปดร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนกันครับ ชุดนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นเครื่องปิ้งขนมปังครับ พร้อมด้วยนาฬิกาด้วยนะครับ มูลค่า แปดร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนกันครับ ชุดนี้ก็ แปดร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนกันครับ เป็นชุดมีดครัวเรือน พร้อมด้วยไดร์สระผมนะครับ ตรงนี้ครับ ชุดต่อไปครับ ก็เป็นมีดครัวเรือนครับ พร้อมกับลูกกลิ้งนวดต้นคอต่างๆเนี่ยครับนะครับ ชุดต่อไปครับ เป็นเครื่องนะครับ เครื่องฆ่ายุงแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะครับ พร้อมกับชุดเครื่องประดับนะครับ ชุดต่อไปครับเป็นเตารีดไอน้ำนะครับ ตรงนี้ครับพร้อมกับนาโนนะครับ เครื่องพ่นนาโนแบบสเปรย์น้ำนะครับ สเปรย์น้ำนะครับ ตรงนี้ครับ ชุดต่อไปเลยครับ ตรงนี้ครับ เป็นอะไรครับ เครื่องฟอกอากาศในรถยนต์นะครับ ช่วยดับกลิ่นได้ดีมาก พร้อมกับบลูทูธไร้สายนะครับ ตรงนี้ครับ ชุดต่อไปอันนี้มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ตัวนี้มี สาม ชิ้นเลยครับ เป็นเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ ชุดเครื่องมือช่างแล้วก็มีดในครัวเรือนนะครับ ชุดต่อไปครับ เป็นครีมอาบน้ำพร้อมกับยาสระผมนะครับ ตรงนี้ครับครีมสระผมแล้วก็มีนะครับเตารีดไอน้ำด้วยนะครับ พร้อมกับอะไรครับ เครื่องฆ่ายุงแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ชุดต่อไปครับเป็นอะไรครับ เครื่องปิ้งขนมปัง พร้อมกับเครื่องชงกาแฟ แล้วก็ชุดนาโนสเปรย์ไอน้ำนะครับ ตรงนี้ครับ ชุดต่อไปครับนะครับ นาฬิกาสองเรือนนะครับ พร้อมกับนะครับบลูทูธไร้สายเนี่ยครับ ตรงนี้ครับอ่าดูครับชุดต่อไปอีกครับ อันนี้ก็เป็นบลูทูธไร้สายนะครับไดร์แล้วก็ชุดอาบน้ำนะครับ ยาสระผมแล้วก็ครีมอาบน้ำนะครับ ตรงนี้ครับนี่ครับสิบสี่เซตที่ผมบอกมานะครับ ตรงนี้ครับนี่ครับแอปพลิเคชันฟินโก้นะครับ นะครับ ลงทุนแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบเลยครับ ตรงนี้ครับ สูงสุด หนึ่งห้าเก้าเก้า ครับ หลังจากนั้นครับท่านดูนะครับ หัวข้อ สิบสอง ข้อเนี่ยมันสุดยอดแล้วครับ มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมได้จาก Smart Team ของเราครับ วันนี้ใครฟังแล้วสนใจก็สอบถามผู้ที่แชร์คลิปนี้มาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ในช่อง YouTube ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันที่คลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ